สวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิกลองแรกกูเอกก้องน้ำยนโกนานาชาติในวันที่สิบเก้านี้นะครับโคนี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคโนดล่างเก้ากาเส้นแดนราชตี้หรือว่าลุมวน ก้องนองผู้ตะวันกายโกแปดการตองการโยธาชนกับโนดนามมังกรดำมังมีทรัพย์หรือว่าคุณมีควายก้องนายสมพรสิทธิใจกายโกนองจีโน่ตังโกงัวคนนี้จริงรางวัลสามกิโลสองขีดสมาชิกสามกิโลสองขีดเรามาวางประวัติแบบย่อๆต่างซ่องควาย โกโนดล่างก้าวกาเส้นแดนลาจาซี่นี่หรือว่าลมม้วนนี่ล่าสุดจะนากองบินนะจะไปอีกจนประเภทตั้งเก้าตั้งยอดทิมหน้านะ ทิมหน้าดีมีปลายยอดจะอีกมีน้ำใจนะเหนียวสุดๆตัวนี้ ไม่เคยแพ้ใครมาตีกันทำไมอีกไอ้ลมม้วนนี้ทำไมอีก สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นหัวเล่นได้กามได้บางได้ให้กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน เรามากวางรถกล้องโกชนกันบ้างสมาชิก โกโนดอามังกรดำมังมีทรัพย์หรือว่าคุณมีควายนี่จนมาแล้วหลายครั้งนะสมาชิกล่าสุดชนะตุงโพนะสมาชิก จนประเภทต่อกลางนะประเภทกราบคอต่อกลางเหนียวมัดต่อดีมีน้ำใจนะสมาชิกสำหรับงัวคนนี้ดีเจอดีสมาชิกแข่งเจอแข่งห้ามพลาดนะนาตานามันโกนานาชาติในวันที่สิบเก้านี้ สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัวให้ติดตามข่าวสารได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชนขอบคุณครับ